ค่ะวันนี้นะคะก็มีการประชุมกัน ทุกภาคส่วนนะคะ ก็มีการประกาศนะคะว่ารัฐบาลกำลังจะประกาศยกระดับนะคะการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินะคะโดยที่ไทยอาสาเป็นเจ้าภาพในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในการหาความร่วมมือกับนานาประเทศค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะที่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนค่ะรวมไปถึงเรื่องของความเชื่อมั่นของประเทศไทยในระดับนานาชาติด้วยค่ะก็อย่างที่เป็นปัญหาในเรื่องของพวกสแกมเมอร์ต่างๆนะคะ call center ที่ก็ได้รับผลกระทบทั่วโลกค่ะอันนี้ก็ขอยกระดับในเรื่องของการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ จากข้อมูลของทาง UN นะคะหรือว่าสหประชาชาติค่ะได้มีข้อมูลว่ากัมพูชานะคะถือเป็นแหล่งศูนย์รวมอาชญากรรมระดับโลกค่ะแล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาตินะคะซึ่งมีมูลค่ากว่า 600,000 ล้านบาทค่ะแล้วก็ทาง UN ก็ได้มีข้อมูลที่เปิดเผยออกมานะคะว่า 40-60% ของ GDP ของกัมพูชาค่ะมาจาก call center ค่ะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการฟอกเงินนะคะที่มีกันอย่างต่อเนื่องอันนี้เราก็ต้องพยายามจะ รักษาในเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนของประเทศไทยด้วยค่ะ ประเทศไทยนะคะโดยหน่วยงานของความมั่นคงทุกหน่วยงานนะคะกระทรวงดีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงต่างประเทศค่ะเร่งดำเนินการปราบปรามอย่างเด็ดขาดตามแนวชายแดนโดยจะกำหนดมาตรการดังนี้ค่ะ เรื่องของความด้านของความมั่นคงนะคะจะเพิ่มของความเข้มงวดในการควบคุมการเข้าออกจุดผ่านแดนนะคะทั้งการจำกัดเวลาเปิดปิดด่านชายแดนทั้ง7จังหวัดนะคะก็จะมีการห้ามรถยนต์แล้วก็บุคคลภายนอกนะคะ เรายกเว้นให้นะคะในเรื่องของกรณีที่มีเหตุจำเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเรียนนักศึกษาที่ต้องข้ามมาเรียนนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยที่ต้องข้ามมาใช้โรงพยาบาลนะคะแล้วก็มีการซื้อ พวกจับจ่ายเรื่องอุปโภคของบริโภคที่จำเป็นณที่ตรงนั้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะเราก็ห้ามให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเข้าไปเล่นการพนันในพื้นที่ชายแดนนะคะรวมถึงการเข้มงวดโดยการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะไปยังเสียมราฐนะคะเพื่อไปเล่นการพนันด้วยค่ะ ด้านของอาชญากรรมเทคโนโลยีค่ะกระทรวงดีแล้วก็กระทรวงดีนะคะโดยศูนย์ AOC จะดำเนินการตรวจสอบในเรื่องของบัญชีม้าแล้วก็เส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับแก๊ง call center ข้ามชาตินะคะอย่างเข้มงวดรวมถึงการระงับ การบริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็ประตูอินเทอร์เน็ตใต้น้ำนะคะที่ไปยังหน่วยงานทางการทหารและความมั่นคงของรัฐบาลกัมพูชาทั้งหมด นอกจากนี้ค่ะต้องร่วมมือกับทางปปงนะคะในการสร้างมาตรการคว่ำบาตรผู้ที่เป็นอาชญากรรมข้ามชาตินะคะที่พบว่ามีในเรื่องของการฟอกเงินนะคะรวมถึงการยึดหรืออายัดทรัพย์ที่โยกย้ายไปต่างประเทศด้วยค่ะ ในเรื่องของการส่งออกไฟฟ้าน้ำมันและสินค้าผ่านชายแดนค่ะเราต้องระงับส่งออกสินค้าที่เกื้อหนุนนะคะต่อกิจกรรมของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะพิจารณาถึงความเหมาะสมในการระงับการส่งออกน้ำมันแล้วก็เชื้อเพลิงไปยังกัมพูชาที่จะนำเอาไปใช้ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายต่างๆค่ะ ด้านการพาณิชย์ค่ะ กระทรวงพาณิชย์นะคะมีมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกร แล้วก็ SME ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนค่ะ โดยขอความร่วมมือกับทางภาครัฐนะคะ และภาคเอกชนในการช่วยรับซื้อสินค้าค่ะ ด้านการประสานความร่วมมือกับนานาชาติค่ะ กระทรวงการต่างประเทศจะประสานกับประเทศต่างๆนะคะ และก็องค์กรระหว่างประเทศในการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ โดยให้ไทยเป็นศูนย์กลางการปฏิบัติร่วมในภูมิภาคค่ะ โดยดิฉันนะคะก็มีการกำหนดให้ทุกภาคส่วนนะคะกำหนดไทม์ไลน์ค่ะทั้งแล้วก็ KPI นะคะในการดำเนินมาตรการอย่างชัดเจนนะคะ โดยขอให้ภายใน 3 เดือนนี้นะคะ สถิติการแจ้งความของคนไทย ความเสียหาย การยึดทรัพย์ แล้วก็การดำเนินคดีเครือข่ายจะต้องเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ รัฐบาลก็ขอเน้นย้ำนะคะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วนนะคะ เราจะเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่เรามีมาตรการในเรื่องตัดน้ำตัดไฟทางด้านของเมียนมามานะคะ ก็ทำให้ตัวเลขของการ ของ call center นี่นะคะเสียหายประมาณ 30,000 ล้านนะคะ แต่ว่าอย่างเคสที่คนไทยนะคะโทรไปแจ้งในเรื่องของการเกิดการ แก๊ง call center เนี่ยนะคะก็เป็นตัวเลขที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้ก็ทราบว่า พวกที่ทำเรื่องอาชญากรรมต่างๆเนี่ยย้ายถิ่นฐานนะคะจากเมียนมาเข้าไปที่กัมพูชานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการเรื่องนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อที่จะได้ปราบปรามแล้วก็ป้องกันในเรื่องของคนไทยจะถูกหลอก ในอนาคตข้างหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอเรามีมาตรการแบบนี้ธุรกิจไทยที่ลงทุนอยู่ในกัมพูชาควรปฏิบัติตัวยังไงคะ
จริงแล้วเนี่ยในธุรกิจของคนไทยเองที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ย เราสนับสนุนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ support ทั้งเรื่องของการทูตหรืออย่างไรเนี่ยก็คือเต็มที่เราไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยมีในเรื่องของทางกัมพูชาเองประกาศในเรื่องของการ ไม่รับน้ำมันใช่ไหมคะเมื่อคืนนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องของตรงชายแดนที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าถ้ามันลุกลามมากขึ้นมีการที่ไม่รับน้ำมันมากยิ่งขึ้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ตัวทางผู้นำของกัมพูชาเองเนี่ยจะต้องเป็นคนกำหนดราคาน้ำมันนะคะซึ่งถ้าไม่รับจากของไทยเนี่ยก็คงจะทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นก็ไม่แน่ใจว่าทางกัมพูชาจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นคอสที่ตกอยู่ที่ประชาชนกัมพูชาหรือว่าถ้ามีคนไทยที่อยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยก็เรื่องนี้ก็จะมีผลกระทบนะคะก็ ต้องบอกไว้ค่ะ
เรามีการสำรวจไหมคะธุรกิจอื่นๆที่คนไทยลงทุนในกัมพูชาแล้วอาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยเราได้สำรวจไหมคะว่ามีธุรกิจ อะไรบ้าง
ค่ะเราก็สำรวจหมดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าที่แจ้งมาในฐานข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วธุรกิจไทยที่ทำอยู่ในกัมพูชาจะเป็น ประเภทโรงแรมนะคะเป็นส่วนมากแล้วก็จริงๆก็จะอยู่ในตัวเมืองซึ่งตรงชายแดนเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะคะแล้วส่วนที่เป็นผลกระทบต่อคนไทยเองที่อยู่ฝั่งเราเนี่ยในเรื่องเกษตรกรหรือ SME ต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยค่ะก็พร้อมที่จะ support แล้วก็ช่วยในการซื้อสินค้าของพี่น้องประชาชนค่ะ
ในเรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดนนะคะไทยกัมพูชาในเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยวันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบบทบาทอะไรเพิ่มในส่วนของทหารหรือเปล่าคะที่ดูแล
ก็เรามีการมอบอำนาจนะคะในเรื่องของที่มีการประชุมสมช.ไปแล้ว สักพักแล้วนะคะสักอาทิตย์ที่แล้วนะคะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะก็มอบในเรื่องของการควบคุมชายแดนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้พิจารณาจากหน้างานตรงคนหน้างานเลยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ให้อำนาจทางทหารเนี่ยช่วยดูเลยว่าเราควรจะปิดหรือจะเปิดหรือจะยังไงตรงนั้นค่ะ
มีอาการ
จากตัวเลขอะฮะมีข้อมูลไหมครับว่าคนไทยถูกหลอกไปทางถูกหลอกเงินไปจากพื้นที่ตรงนั้นเท่าไหร่อะ
ถูกหลอกคือหมายความว่าถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์ค่ะหรือว่ายังไง
ถูกหลอกเงิน
ถูกหลอกเงินใช่ไหมคะจริง
ความเสียหาย
ค่ะก็อย่างที่บอกว่า พอเช็คเรื่องตัวเลขเนี่ย ตรงแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาเสียหายอันนี้ไม่ใช่เรานะเขาเสียหายเนี่ยประมาณ 30,000 ล้านนะคะที่หลังจากที่เราปราบปรามเรื่องคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังมาแต่ว่าตัวเลขว่าเป็นใครกี่คนเนี่ยยังไม่มี
ของไทยวันละ80 ล้านบาท
อ๋อของไทยวันละ80 ล้านบาทที่ไม่โดนใช่ไหมคะ
ที่โดน
ที่โดน80 ล้านบาทตอนนี้แต่ว่าทั้งหมดรายได้ที่เขาเสียคือ 30,000 ล้าน ค่ะโอเค